สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ผมตั้งชื่อเทปนี้นะครับว่าเหตุเกิดเพราะหนุ่มโฮสต์นะครับ หนุ่มโฮสต์ในที่นี้คือ บาร์โฮสอย่างที่เราได้ยินนะครับ ว่าจะมีแบบหนุ่มหน้าตาดีแล้วก็แบบเราต้องไปซื้อ drink เพื่อให้เขามาบริการดูแลเรานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะมันจะมีข่าวว่าลูกสะใภ้ของนักแสดงชื่อดังนะครับทะเลาะกับสาว LGBT นะครับจนแบบมีการโพสต์ด่ากันไปมาแล้วก็โพสต์คลิปนะครับประมาณนั้นก็คือวันนี้พี่หนุ่มกลับมาแล้วนะครับแล้วก็มาทำเรื่องนี้โดยเชิญคู่กรณี ที่ทะเลาะกับทางฝั่งลูกสะใภ้นะครับเดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงคือนักแสดง ท่านนี้นะครับชื่อคุณดวงดาวจารุจินดานะครับเป็นรุ่นแบบ มหาเทพเลยเป็นแบบแสดงละครเก่งมากนะครับแล้วก็มีลูกชายแกก็แต่งงานนะครับแล้วมีสะใภ้ชื่อคุณออนนะครับก็จะมีฝั่งคุณออนเป็นหนึ่งเรื่องแต่วันนี้คุณออนไม่ได้มานะครับส่วนฝั่งคู่กรณีเนี่ยวันนี้ที่มานั่งในรายการชื่อคุณโมนานะครับซึ่ง ต้องเท้าความกลับไปอีกเมื่อ2เดือนที่แล้วนะครับ มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับแต่ว่าโฟนอินเข้ามาชื่อคุณไอวี่เป็นเพื่อนกับคุณโมนานะครับ ทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวผับที่ RCA นะครับแล้วคราวนี้คุณไอวี่เนี่ยตอนนั้นระหว่างนั้นนะครับมีการคบหากับ หนุ่มโฮสต์ชาวเกาหลีนะครับที่ชื่อแดนนี่แล้วก็คบหากันประมาณ4เดือนซึ่งเจ้าตัวบอกว่าคุณแดนนี่เนี่ย ดูแลเธอทุกอย่างนะครับเปย์เธอไม่ใช่ฝ่ายเปย์นะครับ ฝ่ายชายเป็นคนเปย์เธอแล้วก็แบบตื่นมาทำกับข้าวให้จ่ายค่าอาหารให้ดูแลดีมากนะครับอันนี้คือเรื่องเล่าของฝั่งคุณไอวี่ และณวันเกิดเหตุที่ RCA เนี่ยนะครับก็คือ ทางคุณไอวี่เนี่ยนั่งในโซน VIP ที่จะมีเหมือนมีการ์ดของทางผับคอยเฝ้าดูแลด้วยแล้วก็โต๊ะใกล้ๆกันที่เป็นโต๊ะธรรมดานะครับคือฝั่งของคุณออนซึ่งคุณออนเนี่ยก็ไปกับกลุ่มเพื่อนแต่ว่าหนึ่งในกลุ่มเพื่อนเนี่ยคนนี้ครับกลายเป็นว่า เป็นคนที่แบบเหมือนเขาใช้คำว่า เลี้ยงคุณแดนนี่มาเป็นระยะเวลา1ปีซึ่ง1ปีเนี้ยมันก็เป็น ใช้คำว่าเป็นไทม์ไลน์ที่คาบเกี่ยวกับคุณไอวี่นะครับแล้วปรากฏว่าระหว่างนั้นอยู่ดีๆทางคุณไอวี่บอกว่าเนี่ยโดนปาป๊อปคอร์นใส่แล้วก็เลยแบบ มีเรื่องกันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วการ์ดก็เลยเชิญทั้งคู่ออกมาแต่เรื่องวันนั้นจบที่ว่าต่างคนต่างแยกย้ายไปครับอันนั้นคือเรื่องเมื่อ2เดือนที่แล้วจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ คุณไอวี่คุณโมนากับกลุ่มเพื่อนนะครับไปเที่ยวผับย่านทองหล่อ แล้วก็ดันไปเจอกับฝั่งของคุณกลุ่มเพื่อนคุณออนแล้วก็กลุ่มเพื่อนอีกนะครับแล้วมันก็จะมีการเหมือน ปะทะกัน คือเขาบอกจริงๆอยู่คนละฟากเลยแต่ฝั่งทาง อันนี้เป็นเรื่องเล่าของฝั่งทางคุณโมนาก่อนนะก็บอกว่าฝั่งเนี้ยเหมือนกับพยายามเดินมาหาเรื่องนะครับจนสุดท้ายก็ มีเรื่องกันจริงๆและการ์ดก็เลยแบบเชิญทั้งคู่เชิญทั้งสองฝ่ายออกจากร้านไปนะครับและหลังจากเชิญออกจากร้านก็คือ ทางคุณไอวี่ก็กลับบ้านไปเลยเพราะว่าไม่ได้อยากมีเรื่องอะไรนะครับว่ากลับบ้านไปแล้วก็ย้อนกลับมานิดนึงว่า วันที่เกิดเรื่องที่ RCA นะครับพอกลับไปทางเจ้าตัวก็เลยไปถามแดนนี่ก็เลยรู้ว่าอ๋อเพราะว่าคู่กรณีเป็นคนที่เลี้ยงดูมาเจ้าตัวก็เลยบอกว่า งั้น เลิกกับแดนนี่ตั้งแต่คืนนั้นเลยนะครับเพราะว่าเหมือน ไม่อยากคือเลือกเพื่อนมากกว่าเลือกผู้ชายก็บอกว่าไม่อยากให้ผู้ชายคนเดียวมาทำให้แบบ เพื่อนต้องมาเดือดร้อนไปด้วยนะครับก็เลยเลิกกันตั้งแต่วันนั้นแล้วพอมาถึงที่ไม่กี่วันนี้ผ่านมานะครับก็ พอออกมาจากผับปุ๊บคุณไอวี่ก็กลับบ้านไปเลยนะครับส่วนคุณโมนาเนี่ยคอนโดอยู่ใกล้ๆเจ้าตัวก็กลับบ้านไปนะครับจนเหลือเพื่อนอีกหนึ่งคนซึ่งเพื่อนคนนี้ก็คือเหมือนบอกว่านัดกับคุณโมนาว่าเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกันต่อ ก็จากคำบอกเล่าก็คือ เพื่อนที่เหลือคนเดียวเนี่ยยืนรออยู่ที่ประมาณหน้าผับเพื่อกำลังจะเรียกแท็กซี่ไปแต่ระหว่างนั้นนะครับทางคุณออนกับเพื่อนน่ะ3คนน่ะตรงเข้ามาหาก็คือเหมือนกับมาถามว่า ตัวไอวี่ไปไหนแล้วนั่นนี่นี่นั่นนะครับและระหว่างนั้นน่ะคุณโมนาแกกลับมาพอดีและแกเห็นเพื่อนแกคนเดียวอ่ะโดนลุมด้วย3คนแต่ในการลุมเนี่ยหมายถึงว่า ลุมถามนะครับยังไม่ได้ลุมทำอะไรเจ้าตัวก็แบบมาเลยด้วยความแบบว่ารักเพื่อนนะครับก็พุ่งประมาณว่ามึงทำอะไรเพื่อนกูแล้วคราวนี้มันก็เลยแบบเหตุการณ์บานปลายและมีการแบบ ด่าทอกันจากคำบอกเล่าของทางฝั่งคุณโมนานะครับก็บอกว่าทางฝั่งคุณออนเนี่ย ด่าคุณโมนาว่าอีกระเทยทางคุณโมนาก็ไม่ยอมก็ด่ากลับว่าอีเตี้ยอะไรเงี้ยคือด่ากันไปด่ากันมาจนแบบถึงขั้นแบบ แต่ทางเพื่อนที่อีกคนหนึ่งก็เหมือนก็ยืนถ่ายคลิปฝั่งนู้นก็ถ่ายคลิปเหมือนกันต่างฝ่ายต่างถ่ายนะครับแล้วก็ มันก็มีการแบบถือรองเท้าขึ้นมาจะฟาดกันจะตีกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีการปารองเท้าใส่กันนะครับแล้วก็มันก็จะมีช็อตที่แบบเหมือนพลาดใช้คำว่าเหมือนพุ่งเข้าหากันแล้วกาดจับไม่อยู่อะไรเงี้ยก็มีคนนึงโดนกระแทกหัวไปนะครับเลยเป็นที่มาของภาพที่แบบจะไปแจ้งความซึ่งเหตุการณ์วันนั้นก็จบลงที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายแต่ทางฝั่งคุณโมนาก็ไม่จบนะครับก็คือไปโพสต์ ในโซเชียลของตัวเองแล้วก็เหมือนกับมีการต่อว่าอีกฝ่ายว่าเป็นแบบมันจะมีประโยคที่แบบ ทางสังคมไทยไม่ชอบประโยคนี้คือว่า มึงรู้ไหมว่ากู เป็นใครซึ่งอันเนี้ย มันก็ต้องมาตีความกันอีกทีนะครับเพราะว่าพอมีเจอสังคมไทยเจอประโยคนี้ก็จะแบบเอ้า ใช้คำว่าเป็นลูกผู้มีอิทธิพลหรออะไรเงี้ยกลางหรอประมาณนั้นนะครับแต่อย่างนึงคือแบบโพสต์ว่าทางฝั่งคุณนอนว่า เป็นแบบผู้หญิงหากินแต่เป็นคำหยาบนะประมาณนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มาของการ มานั่งในรายการในวันนี้นะครับซึ่งพี่หนุ่มแกก็มองว่า อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าของฝั่งนี้ซึ่งทางคุณโมนาเนี่ยก็จะแบบ พยายามอ้างอิงนะครับว่าเนี่ยพอโพสต์ลงไปเนี่ยก็จะมีคู่กรณีคนอื่นของฝั่งที่มีเรื่องกับทางฝั่งคุณออนเนี่ยบอกว่าเนี่ยฝ่ายโน้นเขาชอบพูดแบบนี้เคยมีเรื่องกันเคยนั้นเคยนี้แต่ก็คือเหมือนกับจะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะครับประมาณนั้นแต่มีคนหนึ่งที่โฟนอินเข้ามาก็กลายเป็นว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับทางฝั่งของคุณโมนาซึ่งทางพี่หนุ่มกัตนาแก้วก็มองว่าอันนี้มันเหมือนหาพยานเพื่อ ให้เข้าข้างตัวเองอันนี้มองเป็นประมาณถ้าคนกลางมองนะก็เหมือนว่าก็หาพยานมันก็จะมีแต่ฝั่งตัวเองแต่อันนี้ทุกอย่างมันจะต้องพิสูจน์ด้วยหลักฐานไม่ว่าจะเป็นจากภาพกล้องวงจรปิดหรือว่าภาพในมือถืออะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้ฝั่งของคุณโมนาจบแล้วนะครับมาฝั่งของคุณออนซึ่งทางพี่หนุ่มแกพยายามติดต่อผู้จัดการหรือว่าเจ้าตัวนะครับก็เหมือนกับทางนั้นไม่สะดวกนะครับที่จะมาออกรายการหรือจะโฟนอินแต่มันก็มีการเปิดคลิปของทางสามีคุณออนนะครับที่บอกว่าคุณตั้มวิชยะว่าประมาณว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณแม่นะครับแล้วก็ที่มีการพูดเหยียดเกี่ยวกับ LGBT อันเนี้ย ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าก็มีเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นี่นะก็คือเหมือนก็ มาพูดเป็นกลางๆนะครับว่าแบบขอในส่วนที่ขอโทษก็คือการพูดเหยียดนะครับแต่เรื่องนี้ก็คือไม่อยากให้พาดพิงถึงคุณแม่ก็คือคุณดวงดาวอ่ะต่อมามันจะมีพี่หนุ่มจะอ่านโพสต์ของทางคุณออนนะครับก็คือ เอาจริงๆมันเหมือนแบบหนังคนละม้วนนะครับเหตุการณ์แรกจำ RCA ได้ไหมครับที่บอกมีการปาป๊อปคอร์นทางฝั่งคุณออนก็มาอธิบายเป็นข้อๆเลยครับว่าใจความก็คือเหมือนกับว่า คนที่ปาป๊อปคอร์นอ่ะคือฝั่งคุณไอวี่เป็นคนปาป๊อปคอร์นใส่ทางเจ้าตัวก่อนซึ่งเจ้าตัววันนั้นน่ะเหมือนกับเป็นคนที่เรียนด้วยกันแล้วเลิกเรียนแล้วก็มานัดเจอกันซึ่งมีทั้งคนรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักแล้วก็มาโดนปาป๊อปคอร์นใส่ก็เลยมีเรื่องนะครับส่วน พอมาถึงตัวทองหล่อก็คือเหมือนกับว่า บอกว่า ทางฝั่ง โมนาเพื่อนคนเดียวที่บอกว่ายืนรอแท็กซี่บอกว่าทางฝั่งคุณออมบอกว่า กำลังจะกลับแล้วแต่ฝั่งเนี้ยมายืนดักรอเพื่อจะเอาเรื่องก็อันนี้ก็ไม่ตรงกันอีกแล้วนะครับแล้วก็ คือเหมือนต่างฝ่ายก็ต่างเล่าเรื่องในมุมของตัวเองมันก็เลยกลายว่าอันเนี้ยมันต้องพิสูจน์ใน ต้องหาหลักต่างฝ่ายต่างต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าใครเป็นคนผิดนะครับแล้วก็ มันก็จะมีการพาดพิงถึงว่าโอเคทางฝั่งคุณโมนาเนี่ยมันจะมีเรื่องของโทรศัพท์ที่เสียหายนะครับซึ่งทางทนายแก้วบอกอันเนี้ย เอาผิดได้เรื่องแบบเหมือนทำให้ทรัพย์สินเสียหายแต่การที่คุณโมนาไปโพสต์ด้วยถ้อยคำหยาบคายหรือเอาอะไรไปลงเนี่ย อันนี้ก็คือผิดเหมือนอันนี้ผิดในแบบ เรื่องการเผยแพร่ข้อมูลทางโลกออนไลน์นะครับซึ่งฝั่งนู้นก็จะมีเรื่องของการแบบว่าโดนทำร้ายร่างกายที่มีแผลที่หน้าผากนะครับแล้วก็ เรื่องของการลงคลิปก็ฝั่งนี้ก็จะว่าฝั่งนู้นว่าแบบ ทางฝั่งนู้นน่ะก็ลงคลิปที่แบบว่าตัวเองโดนกระชากเสื้อหลุดออกมาเห็นหน้าอกอะไรเนี้ยครับและอีกคนนึงก็บอกว่าหนูก็ไม่เกี่ยวเลยก็มาลงหน้าหนูไม่เบลอแล้วก็ไปลงภาพ กาดเกิดอะไรเงี้ยซึ่ง ฝั่งนี้ก็บอกเนี่ยมีกาดเป็นพยานได้นะเพราะว่าเหมือนกับเหตุที่ RCA เนี่ยกลายเป็นว่าฝั่งของคือใครมีเรื่องเนี่ย ก็เหมือนกับจะโดนเป็นแบล็คลิสต์ไม่สามารถกลับไปที่สถานบันเทิงนั้นได้นะครับก็คือ ฝั่งที่โดนน่ะคือฝั่งของคุณออนไม่ใช่ฝั่งของคุณไอวี่นะครับเขาก็บอกแค่นี้มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ใครถูกใครผิดประมาณนั้นนะครับแต่ก็อันนี้ก็ แล้วแต่เลยว่าใครจะฟังฝ่ายไหนนะครับแต่โดยรวมภาพรวมของวันนี้ก็คือประมาณนี้ว่าแบบ ในโซเชียลก็เหมือนก็แบ่งเป็นสองฝ่ายนะฝั่งนึงก็ ฝั่งคุณไอวี่คุณโมนาฝั่งนึงก็ฝั่งคุณออนเพราะว่าคุณออนแกก็ไม่แต่พี่หนุ่มแกก็บอกนะว่าถ้าทางคุณออนสะดวกแต่ว่าอยากจะไม่ชี้แจงในมุมของตัวเองก็มานะครับประมาณนั้นแล้วก็ในวันเกิดเหตุอะที่ตรงทองหล่อนะครับก็จะมีเหมือนกับแก๊งเกาหลีอีกเหมือนกันก็เป็นเหมือนแก๊ง host อีกเหมือนกัน <laughs> ไปมาๆคือเหมือนเรื่องมันจะแบบ กลายเป็นว่าที่สองฝ่ายตีกันอะพี่หนุ่มแกสงสัยว่าเอ้าคนเกาหลีมาทำงานที่บ้านเราได้ด้วยหรอมันถูกกฎหมายหรอแล้วก็ มีการถามคนที่โฟนอินนะครับบอกว่าก็เหมือนเป็นบาร์โฮสอยู่แถวห้วยขวางนะครับก็เลย เหมือนก็จะมีคำถามว่าเอ้า พี่ ทางทนายแก้วแกบอกแกก็เหมือนกับไม่ได้แม่นมากว่าอันนี้มันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยหรือเปล่าเพราะที่เราแบบเคยเรียนกันมามันจะมีบางอาชีพที่แบบสงวนไว้สำหรับคนไทยอย่างแบบช่างตัดผมหรืออะไรเงี้ยแต่เนี้ยบาร์โฮสเนี่ยไม่แน่ใจว่าแบบมันสงวนให้เฉพาะคนไทยหรือเปล่านะครับก็เลยแบบเอ้า มาทำงานเนี้ย มาในวีซ่าแบบไหนวีซ่าท่องเที่ยวหรอหรือมันไม่น่าจะมีวีซ่าทำงานแบบนี้นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ <laughs> เรื่องมันจะเริ่มเลยเถิดแต่ว่าเดี๋ยวจะไปแบบกระทบกระเทือน <laughs> หนุ่ม host ชาวเกาหลีทั้งหลายหรือเปล่านะครับประมาณนั้นของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครอยู่ฝั่งไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ